สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปจับฉลาก ICHIBANKUJI กันดีกว่านะครับ ซึ่งจะเป็นของอนิเมะเรื่อง Spy Family ครับ แล้วก็ครั้งนี้นะครับจะมี line up ที่ชื่อว่า Embark on a Mission ครับ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการเอาซีซั่นใหม่ของ Spy Family มาฉายแล้วนะครับ ทาง ICHIBANKUJI ก็ไม่รอช้ารีบทำฟิกเกอร์ออกมาให้จับทันทีเลยครับ และบอกเลยว่า line up ในครั้งนี้นะครับของรางวัลน่ารักมากๆทุกรางวัลเลยครับทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อมูล line up กันดีกว่าครับ ฉลากหนึ่งล็อตนะครับจะมีทั้งหมด แปดสิบ ใบราคาใบละ เจ็ดร้อย เยนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรางวัลทีละอย่างกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัล A ดีกว่านะครับ รางวัล A เป็นฟิกเกอร์ของอาเนียนะครับ แล้วก็สามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้นะครับ อยู่ในกล่องใบเล็กๆใบนั้นครับ ในหนึ่งล็อตเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ รางวัลครับ ต่อมารางวัล B นะครับจะเป็นตุ๊กตาอาเนียเกาะถั่วอยู่ครับ ในหนึ่งล็อตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล C ครับเป็นผ้าห่มขนาดเล็กนะครับ ในหนึ่งล็อตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง รางวัลครับ ต่อมารางวัล D นะครับเป็นจานขนาดใหญ่นะครับ ในหนึ่งล็อตก็จะมีทั้งหมด สอง รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล E เป็นภาชนะใส่อาหารนะครับ ก็จะมีทั้งที่เป็นถาดด้านบนนะครับ แล้วก็เซตแก้วด้านล่างครับ ในหนึ่งล็อตก็จะมีทั้งหมด หก รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล F ครับจะมีหลายแบบเลยครับ มีทั้งพวงกุญแจยางนะครับ ที่รองแก้วแบบยางแล้วก็ที่พันสายไฟแบบยางครับ ในหนึ่งล็อตก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ รางวัลครับ ต่อมารางวัล G เป็นสแตนอะคริลิกขนาดเล็กนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด แบบด้วยกัน ในหนึ่งล็อตเนี่ยก็จะมี สิบแปด รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล H ครับเป็นเซตแฟ้ม สอง ใบมีทั้งหมด สิบ ลายเลือกแบบได้นะครับ แล้วก็ในหนึ่งล็อตเนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลครับ ส่วนรางวัลสุดท้ายรางวัล I นะครับเป็นรางวัลที่หลายๆคนน่าจะอยากได้นะครับ เพราะเป็น mini figure ของโจโกโนโกะนะครับ มีทั้งหมด หก แบบเลือกแบบไม่ได้นะครับ ต้องสุ่มเอาครับ ในหนึ่งล็อตก็จะมีทั้งหมด สิบสอง รางวัลครับ ส่วนรางวัลสุดท้ายรางวัล last one นะครับ ก็จะเป็นฟิกเกอร์อาเนียเหมือนแบบฟิกเกอร์รางวัล A เลยนะครับ แต่ว่าเป็นชุดอีกสีหนึ่งครับ คนที่จับฉลากใบสุดท้ายก็จะได้รางวัลนี้ไปครับ แล้วนี่ก็คือข้อมูล line up ทั้งหมด แปดสิบ ใบของของรางวัลในครั้งนี้ครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ วันนี้นะครับผมคิดว่าจะไปจับเล่นๆนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจับกี่ใบครับ เพราะว่าของรางวัลมันดีทุกอันเลยครับ ก็เดี๋ยวขอไปดูหน้างานนะครับว่าเหลืออะไรยังไงเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยตัดสินใจแล้วกันครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบไปจับฉลากกันดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
お願いします。あとさんかいで。はい。
お願いします。ありがとうございます。はい。はい。うわ。 <laughs> えっと、もう一回追加していいですか？
あ、はい。
マジで影響が出ない。あ、出た。 <laughs>
S がみっつ。あ、よっつでした。
よっつ。はい。
で、I がみっつ。
はい、はい、はい。
で、アクリルスタンドの G がふたつです。
あ、落ちました。OK です。ありがとうございます。
กลับมาแล้วครับทุกคนแล้วนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดที่ผมได้มาจากการจับฉลาก สิบสาม ครั้งในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยลองจับเล่น สาม ครั้งก็ได้รางวัลใหญ่เป็นตุ๊กตาของอาเนียรางวัล B มาเลยนะครับ แต่พอไปดูฟิกเกอร์หน้างานแล้วเนี่ยแบบว่ากล่องใหญ่แล้วตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ อยู่ดีๆก็อยากได้ขึ้นมาครับ ก็เลยจับไปเพิ่มอีก สิบ ครั้งแล้วก็ได้มาจนได้ครับ พร้อมกับ mini figure ของโจโกโนโกะอีก สาม รางวัลครับ ต้องบอกวันนี้พอใจกับผลการจับฉลากวันนี้มากๆเลยครับทุกคน แล้ววันนี้ได้ของรางวัลน่ารักมาเต็มเลยครับถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าผมได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัล H นะครับ เป็นเซตแฟ้มสองใบครับ ผมได้มาหนึ่งรางวัลครับ แล้วผมก็เลือกลายของอาเนียมาครับ เป็นอาเนียขี่บอลนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอาเนียกับบอลในเวอร์ชันหลายๆหน้าเลยครับ นี่ครับ บอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับสำหรับแฟ้มลายนี้ครับ สวยมากๆเลยครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล H ครับ เป็นเซตแฟ้มสองใบของอาเนียครับ ต่อมานะครับรางวัล G ครับ เป็นรางวัล stand อะคริลิกนะครับ ขนาดเล็กครับ ผมได้สองรางวัลนะครับ มันเหลือลายให้เลือกแค่สองอันเนี้ยครับ ไม่มีลายอื่นแล้วครับ ก็จะเป็นลายของยอนะครับ แล้วก็ลอครับ นี่ครับ แล้วนี่ก็คือ stand อะคริลิกทั้งสองรางวัลที่ผมได้มาในวันนี้ครับ ต่อมานะครับรางวัล F ครับ เป็นสเต็ปยางนะครับ ผมได้มาทั้งหมดห้ารางวัลนะครับ มาดูลายกันดีกว่าครับ ผมได้อะไรมาบ้างครับ อันแรกครับ ผมได้มาเป็นที่รองแก้วที่มีลายของตัวละครครบทั้งสี่ตัวในอันเดียวเลยครับ บอกเลยว่ารางวัลนี้สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับ ผมจะได้เก็บเอาไว้อันหนึ่งแล้วอีกหนึ่งเอาไปใช้รองแก้วครับ ต่อมานะครับเป็นที่ห้อยกระเป๋านะครับ เป็นลายอาเนียกำลังขี่บอลครับ อันนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันครับ แล้วก็ต่อมาอีกสองอันนะครับ ผมได้เป็นที่พันสายไฟนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองลายครับ อันแรกก็จะเป็นอาเนียกับถั่วของเขานะครับ ส่วนอันที่สองครับก็จะเป็นอาเนียบอลแล้วก็ของเล่นครับ ซึ่งน่ารักทั้งสองลายเลยครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล F ครับ เป็นรางวัลคอลเลกชันของสเต็ปยางครับ ต่อมาครับทุกคนรางวัล I ครับ เป็น minifigure ของโจโกโนโกะนะครับ ผมได้มาถึงสามรางวัลครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ line up ก็จะมีทั้งหมดหกตัวละครตามนี้เลยครับ ตัวที่อยากได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นอาเนียครับ แล้วก็บอลครับ แต่ว่าขอสามตัวแบบไม่ซ้ำก็พอนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าผมได้อะไรเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ มาครับทุกคนเรามาลุ้นกล่องแรกกันดีกว่าครับ มาช่วยกันเป็นกำลังใจผมหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ ออกมาเป็นเบกกี้ครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปดูตัวถัดไปก่อนแล้วกันนะครับ มาครับตัวที่สองครับ ผมจะได้อาเนียกับบอลตัวที่ผมอยากได้หรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ ออกมาเป็นยอซังครับ อ่า ยังไม่ได้ตัวที่อยากได้เลยนะครับ อีกกล่องหนึ่งกล่องสุดท้ายครับ ไปลุ้นกันครับ มาครับทุกคนกล่องสุดท้ายแล้วครับ ขอเป็นอาเนียหรือไม่ก็บอลนะครับ มาช่วยกันลุ้นครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ อ่า ได้เป็นรอยครับ แต่ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ มาดูตัวแรกกันดีกว่าครับ เป็น minifigure ของเบกกี้นะครับ เขาทำรายละเอียดหน้าตาออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะครับ ผมชอบมากๆเลยครับสำหรับ figure ของโจโกโนโกะนะครับ ตั้งง่ายครับ หน้าตาน่ารักครับ ถึงแม้ว่าเราจะไปตั้งรวมกับ figure ของซีรีส์อื่นที่ไม่ใช่ Spy Family ก็ยังเข้ากันอยู่ดีนะครับ นี่ครับ ตัวแรกครับของเบกกี้ครับ ต่อมาครับตัวที่สองครับของยอซังครับ เป็นเวอร์ชั่นแบบผมสั้นเก็บผมเข้าไปนะครับ
แล้วก็เป็นชุดรู้สึกน่าจะเป็นชุดฤดูใบไม้ร่วงนะครับ น่ารักมากๆเลยครับสำหรับยอซังลุคนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปดีกว่าครับ นี่ครับตัวที่สามครับเป็นฟิกเกอร์ของลอยครับ ก็จะมีความหน้าขรึมๆนะครับ มาพร้อมกับชุดฤดูใบไม้ร่วงครับ เท่ไปอีกแบบนะครับสำหรับลอยซังลุคนี้ครับ แล้วนี่ก็คือ minifigure ทั้งสามตัวที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ น่าเสียดายนะครับ ถ้าเปลี่ยนเบกกี้เป็นอาเนียได้เนี่ยจะครบครอบครัวเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล I ครับ minifigure ของโชโกโนโกะครับ ต่อมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรางวัลใหญ่รางวัล B เป็นตุ๊กตาของอาเนียเกาะถั่วนะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับ แต่อย่างที่บอกครับว่ารางวัลตุ๊กตาของ Spy Family จิบังกุจิไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหน้าตามันอาจจะดูแปลกๆครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ก็มีความนุ่มนะครับ มีความใหญ่ครับ แล้วก็น่ารักประมาณหนึ่งครับ แต่ถามว่าราคาขายได้แพงไหมที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ขายได้ไม่ค่อยแพงนะครับ น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสองพัน เยนเท่านั้นเองครับ ราคาพอๆกับ minifigure เมื่อกี้ที่ผมได้เลยครับ ก็คงจะเก็บไว้ในถุงแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยคิดว่าจะทำยังไงกับมันดีครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล B ครับ เป็นตุ๊กตาของอาเนียเกาะถั่วครับ ต่อมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรางวัลใหญ่รางวัลไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับ เป็นฟิกเกอร์ของอาเนียรางวัล A ครับ ต้องบอกเลยว่ากล่องใหญ่มากๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าจะจับจนกว่าจะได้ฟิกเกอร์ด้วยครับ เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่แล้วสวยขนาดนี้ครับ พอไปเห็นของจริงก็เลยต้องสอยกลับมาจนได้นะครับ แล้วก็ได้มาในใบสุดท้ายจนได้ครับ อยากรู้ข้างในจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปแกะดูกันดีกว่าครับ แกะออกมาแล้วครับทุกคนข้างในก็จะมีทั้งหมด สาม ส่วนแบบนี้เลยครับ ส่วนที่เป็นฟิกเกอร์หลักแบบเต็มตัวแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นฐานครับก็จะมีทั้งกล่องนะครับ แล้วก็เป็นหุ่นยนต์ครับ แล้วก็ส่วนของขาตั้งครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นส่วนกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มจากฐานกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวที่เป็นกล่องกับตัวที่เป็นหุ่นยนต์ก็ติดกับฐานมาเลยนะครับ ดึงออกไม่ได้ครับ แล้วฐานนี้ค่อนข้างใหญ่ครับ ลองเทียบกับมือผมเนี่ยครับ น่าจะค่อนข้างเปลืองเนื้อที่ในการจัดเก็บอยู่นะครับ แต่ว่าเขาทำรายละเอียดออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะครับ ส่วนกล่องอันนี้ครับสามารถเปิดออกมาได้ครับ ก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆแบบนี้ครับ แล้วก็สามารถใส่พวก accessory นะครับของเล็กๆต่างๆได้ครับ แล้วก็ปิดฝาได้แบบนี้เลยครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ สำหรับฟิกเกอร์ของอาเนียเนี่ยเขาทำออกมาให้สามารถมีประโยชน์ใช้สอยได้ดีทุกรางวัลเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฟิกเกอร์กันบ้างดีกว่านะครับ เนี่ยครับทุกคนในส่วนของฟิกเกอร์นะครับก็จะหน้าตาออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับเขาทำรายละเอียดของสีหน้าได้ออกมาน่ารักมากๆเลยนะครับอาเนียนี่ยิ้มปากกว้างเลยครับ แล้วส่วนของสีผมนะครับก็ทำได้ออกมาสีสวยสดใสมากๆเลยครับ ส่วนที่เป็นผมนะครับ แล้วก็กิฟต์ด้านบนสองอันนะครับ ก็ทำรายละเอียดออกมาได้ดีครับ ยังไม่ค่อยเห็นสีเลอะเท่าไหร่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของหน้าอีกฝั่งหนึ่งครับ ไม่ว่าจะดูมุมไหนก็น่ารักทั้งสองด้านเลยครับ ต่อมามาดูในส่วนของตุ๊กตาของคุณคิเมร่ากันดีกว่านะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีปีกมังกรออกมานะครับ สีสวยสดใสไม่แพ้กับฟิกเกอร์ของอันเนียเลยครับ แล้วส่วนที่เป็นรายละเอียดของตัวตุ๊กตาเองก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับ ชุดครับก็จะเป็นชุดเดรสสีดำครับ เป็นชุดปกติของอาเนียเลยนะครับ นี่ อันนี้เอาไว้เสียบกับตัวที่เป็นติดกับฐานนะครับ ส่วนของขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ใส่เป็นถุงเท้าสั้นนะครับ แล้วก็มีรองเท้าครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ใครเป็นแฟนคลับของน้องอาเนียรู้สึกไงกับฟิกเกอร์ตัวนี้บ้างครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับฐานกันดีกว่าครับ นี่ครับ พอต่อกับฐานเสร็จออกมาแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่มากเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบนึงนะครับ สำหรับฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่าจะเอาไปใส่ในตู้โชว์ก็ได้เหมือนกันครับ หรือว่าตั้งไว้บนโต๊ะนะครับ แล้วก็เผื่อมีของกระจุกกระจิกนะครับ อย่างเช่นแบบต่างหูแหวนอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถเอามาใส่ในกล่องนะครับ เป็นที่เก็บของเล็กๆก็ได้เหมือนกันครับ แหมประโยชน์ใช้สอยนี่ครบถ้วนจริงๆเลยนะครับ แล้วถ้าเรายิ่งไปตั้งกับฟิกเกอร์รุ่นแรกที่เป็นปฏิทินนะครับ ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลยครับ แล้วควรจะตั้งมุมไหนดีครับ มุมนี้ ผมว่ามุมนี้น่าจะสวยกว่านะครับ นี่ครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างครับ แล้วนี่ก็คือฟิกเกอร์รางวัล A ของอาเนียครับ ความสูงของฟิกเกอร์นะครับ วัดตั้งแต่ฐานขึ้นมาถึงด้านบนเลยครับ ก็จะอยู่ที่ราวประมาณ สิบเก้า เซนติเมตรครับ แล้วนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดที่ผมได้มาจากการจับฉลาก สิบสาม ครั้งในวันนี้นะครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ ส่วนตัวผมเลยเนี่ยรู้สึกพอใจกับการจับฉลากครั้งนี้มากๆครับ รวมถึงรางวัลทุกอย่างน่ารักหมดเลยครับ ถ้าเกิดฉลากล็อตนี้เข้าไทยก็อย่าลืมไปจับกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ไปจับฉลาก ICHIBANKUJI รีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆนะครับ หรือไปสุ่มการ์ดวันพีซเนี่ยก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของผมได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะไปเอาคลิปดีๆแบบนี้นะครับ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ คอยติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย